องนั่งน้อง ตา ลุกบ่ขึ้น
มาซอยแล้วตีรักจ๋า
อายบ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกอายบ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกก็ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าว่าฟ้าซอยประพลที่ใจอายจบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟปิดเฟซเสียใจ เมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ลืมฝากแม่ โค
มาต่อกันด้วยนางเอกน้อยเสียงเป็นตาสะอ่อนหลายน้องอ๊ะอายสกุณากรจ้า
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครก็เป็นห่วงหลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไทย ครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสัยคนรอนี่หนอเป็นห่วงใย แต่ทำไมเงียบหายไปกับรอย ส่งไปนั่นไปนั่นเพราะเห็นว่าแต่ปีก่อนบัดว่าเห็นพี่ย้อนพี่ย้อนขึ้นบ้านยานไทยหรือว่าอายถือไปแห่งสงครามทำไมจบชีวิตจังมิดเลยบ่ชายเอ่ย ยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา พี่นักหนาข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่เอ๋ยไม่กลับมาเลยลงเอยกับใครหรือยัง ที่โตตังโตตังเป็นอย่างน้องจึงมาแปลมันคือแปลกแท้แท้ แท้แท้คนแย่แม่นายไปโต๊ะข่าวอยู่วางทางไหนหรืออายไปเป็นชาเลย เห็นสงครามน้องเอาแล้ว ยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนาข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลย ลงเอยกับใครหรือยัง คิดต่อตังต่อตังเป็นอย่างน้อจึงมาแปรมันคือแปลกแท้แท้ แท้แท้คนแก่แม่นนางไปตกห่างอยู่วางทางใดหรือไอไปเป็นชาเลย แห่งสงครามน้องเขาแล้ว ขอบพระคุณค่ะ
ฝากนางเอกหน่อยอีกคนหนึ่งของทีมงานเสียงวิหคค่ะ น้องหมูหยองจิราพรค่ะพี่น้อง
หมูหยอง
อ้าวขอเสียงวัยรุ่นอุดรธานีหน่อยเร็ว
พาพี่น้องไปเที่ยวสุรินทร์กันละกันค่ะ เออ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  น้องนี่เป็นสาวสุรินทร์เป็นคนสุรินทร์ถิ่นแดนช้างใหญ่ ตกลงโลกกะฮักอายตกลงโลกกะฮักอายจนว่าเบิดใจละฮักอายคนโท เออ บอกมีแฟนหรือยังบอกมีแฟนหรือยังถ้ายังบ่มีเนียงสิเป็นให้สลันบอกจะเจอใจสลันบอกจะเจอใจอยากเป็นสะใภ้ไม่เอาอายไม่เด้ เอ เอามามามาไอ้มาน้องจะพาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาไอ้นั้นไปกินจะพาไอ้นั้นไปกินอันสองกระบอกประดองชายใดไปกี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์ไปกี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์สุรินทร์ละนั้นถิ่นสุรามาเลยมารักสุราสุรินทร์อยากมีแฟนสาวสุรินทร์อยากเป็นลูกเคยสุรินทร์จะพาไปขอพรท่านดีพญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางว่าเอาไปบอกไปบอกไปไปบอกไปก็ไปบอกเอาไปบอกเอาไปบอกเอาไปบอกไปเนาะลูกล้อมาแฟนไม่รอแบบน้องบองสนใจบ่ สาวเสด็จเพื่อเรียนละออยากเป็นคนหล่อไปเที่ยวเมืองสุรินทร์ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ป้อนหวานหวานค่ะพี่น้อง พี่น้องบ้านเชียง มา หมูหยองป้อนหวานหวานหมูหยอง เอ บอกมีแฟนหรือยังบอกมีแฟนหรือยังถ้ายังบ่มีเนียงสิเป็นให้สลันบอกจะเจอใจสลันบอกจะเจอใจอยากเป็นสะใภ้ไม่เอาอายเด้ เอ เอา มามาไอ้มาน้องจะพาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาไอ้นั้นไปกินจะพาไอ้นั้นไปกินอันสองกระบอกมะนองเสด็จไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์ไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์สุรินทร์นั้นถิ่นสุรามาได้มารำสุราสุรินทร์อยากมีแฟนสาวสุรินทร์อยากเป็นลูกเคยสุรินทร์จะพาไปขอพรกันที่นี่พญาสุรินทร์พักดีศรีนรงค์จากว่าเอาไปบ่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 เอาไปบ่ไปบ่ไปบ่ไปเนาะรูปล้อมาดแมนให้หล่อแบบน้องความสนใจบ่เศร้าเสด็จถึงเงียละออยากชวนคนหล่อไปเที่ยวเมืองสุรินทร์อยากได้คนหล่อมาเป็นลูกเคยสุรินทร์ จ้า ขอบคุณค่ะ
ไปเท่าคมสันกับงามตาลูกเขามาหอดแล้วนี่ยังไปบอกกับลูกไป
พ่อจ๋าแม่จ๋าเอิญงามตากับไอคมสันกับลูกดวงแก้วดวงใจมามือนี้มีธุระหยังละเจ้าสองเท่าให้ว่ามาเบิ่งดูพ่อจ๋าแม่จ๋า
จังสี่ดอกงามตาคมสันเอ้ยพอดีว่าเจสาน่ะเขามาหาคนการคนนั่นเขาอยากได้คนไปเฮ็ดงานร้านอาหารแม่ลูกเขาต้องการผู้หญิงหน้าตาดีแล้วกับผู้ชายหน้าตาดีแม่นี่ก็เลยคิดว่าสิให้คมสันกับงามตาไปเฮ็ดงานนำเขาสันได้ลูกเขาว่ารายได้ดีดีได้ลูก
แม่ให้งามตาไปเฮ็ดงานจังใดเดี๋ยวนี้ลูกสองคนของงามตากะท่านได้พากันใหญ่อยู่เด้แม่
แม่นแล้วครับแม่ ไปหารับจ้างอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นกับพ่อสิได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับแม่
แม่นความไอ้คมสันละแม่
อ้าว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  ผมสันงามจังสู้สิมารับจ้างอยู่น้ำบ้านจะได้สิพ่ออยากพอกินลูกสู้กันนับมือใหญ่ไปโรงเรียนก็ต้องเอาเงินสมืออีกอย่างหนึ่งพอกับแม่นี่เป็นหนี้สี่แสนห้าแสนถ้าสู้ว่าไปสู้เสียพอกับแม่เท่าๆนี่จะเป็นผู้ไปฮะ
คือว่าจังซั่นล่ะครับตา
เป็นลูกเขยคนมันมีความคิดหลายกว่านี้เด้อ
พ่อครับแม่ครับ ถ้าพ่อกับแม่สิให้ผมไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ผมก็บ่ขีนดอก น้ำตาอ้ายว่าเราสองคนน่ะไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานคือพ่อกับแม่เฮาว่าเถาะเนาะ
ไอ้คมสันอย่ามาเว้าลูกของเฮายังน้อยอยู่ งามตาแสนหดหูบ่อยากพากลูกเต่าสองลาดอกห่างไกลพ่อจ๋าแม่จ๋า งามตาบ่อยากทิมลูกดวงแก้วดวงใจไปไกลจ้าแม่
คือว่าจังสันละเท่าฮะ
ข่อยคือศูนย์เนี่ยเท่าอีงามตา
โอ้ตาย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 เอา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 กูซอบมันนี่มันเป็นไห้ทั้งผัวทั้งเมียได้จำน้องจำเนียนสู้ก็บ่ค่อยบ่ค่อยจ๋ากับลูกกับเต่านะเขาเป็นห่วงลูกเขาก็ไปจากไกลบ้านสู้ก็จะแบบบังคับยังกระรอกกระเดียแท้
หยุด
รับจ้างเกี่ยวเข่า
ข่อยสิว่าน้ำลูกไปนั่งอยู่ซื่อๆอีงามตาเป็นหยังฮะพ่อแม่เว้าไปหยังจังว่าเอาหูใส่เว้าออกมาได้จังไหนว่าเป็นห่วงลูกน้อยคือกูนี่บ่แม่นคนกูนี่แม่ใหญ่มันนี่กับพ่อใหญ่มันแล้วอันความคิดกูโง่แบบนี้มันไม่ได้สิลุกไป
อุ้ย
แม่
นะ มึงหูบ่ครอบครัวของเฮาน่ะมันถูกมันยากเป็นหนี้เป็นสินเขาจะเสียวใสมาให้เขา
แม่งามตาบ่ไปดอกงามตาเป็นห่วงลูก
นะ มึงสิเป็นห่วงมันหยังกระดอกกระเดียแท้ตั้งแต่มึงกูก็ยังเลี้ยงมันใหญ่และก็ยังหลานกูสิเลี้ยง